วันนี้เราอยู่ในเกม Stickman Party กันนะครับผมนะ นี่เราไม่ได้มาคนเดียวนะฮะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะไม่ใช่แฟนนะอันนั้นมาทุกคลิปเลย แฟนมาทุกคลิปมาสมัยเนี้ยมาได้เวลาเล่นแบบ ทัวร์นาเมนต์นะครับเพราะเรามีกันแค่สองคน
แล้วดูนั่นหน้าอะไร
อะไร
เปิดคลิปมึงไอ้คลิปมึง
อย่า <laughs> เล่นกับบอทหรือไม่ ไม่ เล่นแบบ random มาเล่นมา
อะไร
มาเล่นเล่นเล่น
โอ้โห
โคตร random เลย
โอ้โหแล้วเกมเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เกมปืนครับเกมปืน
เล่นไม่เป็น
นั่นแหละ
โอ้โหหาเกมที่กูเล่นเป็นหน่อยก็ไม่ได้
ก็มันสุ่มมาให้ไงเก็บกระสุนสิเอออุ้ย
เหี้ยยิงไม่โดน
อุ้ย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 เอา เอา ทีนทีจะระเบิดระเบิด
เอ้ยถือ
ปิ้ว
เอ้ยคือสีเขียวคืออะไรวะ
ระเบิด
เอาก็กูไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะยาอริยา
อย่า
โอ้ย
เย้เอา
ไอ้แค่เกมอื่น
อ๋อชนะชนะชนะถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เย้
เกมอะไรเกมอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้ยอยากได้สีแดงอ่ะ แดงดีกว่า
ก็แค่สีแดงอะ
อยากได้สีดำ
<laughs> อันนี้เกมเก็บกุญแจอย่า เห็นตำอย่าให้ตำรวจเจอ เล่นแค่สองคนไม่ค่อยวุ่นวาย
อ่าขอโทษ
อย่าไม่รอ เอ้ยโอ้โหปากอะ หรือจะมายุ่งอะไรกับเราเนี่ย
ก็กูจะเอากุญแจไง
ไม่ให้ โอ้โหตำรวจมันดัก
ตำรวจมึงดิเหี้ย
เออจุ๊บเอาวางสิเออ
เออ
ไปแล้วโอ้ยไม่
ไอ้เหี้ยกุญแจมันอยู่แต่ฝั่งมึงอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่ no no
เดี๋ยวรอให้เปล่า
เฮ้ยมันติดมันติดมันติดโอ้โห
มาเดี๋ยวรอให้เอาเลย
โอ้โห จะหลบยังไงถามจริง
ไอ้เหี้ยแม่งเกิดแต่ฝั่งมึงไงเหี้ย
โอ้โหเอาปิดประตูอีก
ไอ้สัตว์
อ้า
อ้าอ้า
มีเลเซอร์บังอยู่โอ้โห ถามจริงครับคุณตำรวจ
เอ้ยเอามา
โหดอะไรกันเช่นนี้
เอาไปเอาไป
กุญแจกุญแจหลบไปหลบไปหลบไป
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
ไปแล้วเย้
อุตส่าห์รอให้ เนี่ยใครแม่งจะเป็นเพื่อนที่ดีกว่านี้
กุญแจตกไปฝั่งนี้
ไอ้เหี้ยความยุติธรรมอยู่ไหนวะ
อันนี้เกมอะไรวะ
อ่าชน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 เอ้ยใครถือระเบิดอันนั้น
อ่าอ่าระเบิด
เอ้ยไม่เอา
วิว
ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบระเบิดเอาไป
วิว
เอาไป
วิ
เซ็นเซอร์เยอะนะคลิปเนี้ย
บาดคนตัดดิ เย้ชนะ
ขอเลือกเกมได้ปะ
คนรับเชิญมามีอาการหัวร้อนนิดหน่อย
โอ้โหก็แต่ละเกมเล่นไม่เป็นล่ะอืมเกมไหนดีวะ อืม
คิดเยอะ เอาบอลมาทำไมเล่า
เฮ้ยนี่แหละสนุก
อ้าวอ้าวโอ้ก็ไม่ได้
โอ้ ใครแม่งจะโหดไปกว่าผมวะฮะเก็บไปหนึ่ง
กดไปดิ เก็บไปสีเหลืองก่อนนะ
โอ้ ไม่มีโอ้
สุ่มต่อ
เออเก็บสุ่มก็ได้
เอาบอดมาแล้วกันวุ่นวายดิ ฟิวโอ้โอ
ไอ้ไอ้เกมนี้กูพอได้อยู่เกมสองอะแต่เกมเนี้ยกูไม่รู้
้ อุ้ยกดช้าไปหน่อย
รู้แล้วเกมอะไร
ปุ๊บนี่
ไอ้แค่ ข้างกูแม่งไม่ค่อยมาเลย
อุ้ยกดช้าไปหน่อย กดช้าอีกแค่แพ้บอทนะ
แพ้บอทก็ฮาดิครับรออะไร
ยิ่งโหดโหดเดี๋ยวเกมนี้โอ้ยกดช้าโอ้ยกดเร็ว
เฮ้ยแต่โหดไม่เท่าบอทเกมหมากรุกอะ
ต้องหมักลุกแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยโหดชิบหาย บอทบอทเป็นเอ่อสิ่งที่กากที่สุดในเกมไม่ใช่นะครับ ถ้าสำหรับเกมหมากรุกแล้วแบบ ไอ้เหี้ยเก่งชิบหาย
อ้าวแพ้บอดจริงจัง อ้าวเฮ้ย
เชี่ยเลยแพ้บอท มึงได้หนึ่งคะแนน กูนี่ดิไม่ได้เลย แพ้บอทตั้งสองคน
โอ้โหแพ้บอด
แล้วแพ้มึงอีก เวลี่กูด
แพ้บอด what the fuck
ไอ้เกมนี้กูถนัดอยู่
เฮ้ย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  ขอลูกอมหน่อยครับขอลูกอมหน่อย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เอาบทมาเลย บอทเก่งเกินแม่ปุ่มมันลื่นล่ะ
เฮ้ย ก็ลืมเป็นปกติ ใครเก็บระเบิดมาได้
บอทไงบอทโง่เก็บระเบิด
โอ้ย นี่คือประกาศนั่นไง
ไอ้เชี่ยแม่งมาดักหน้า
กำลังพูดเลย กำลังพูดเลยนะ
กูจะ ดักหน้า
เอ้า
ชนกันเอง
ไม่ใช่ระเบิดดักหน้าพอดีเมื่อกี้ก็เลยโดนพร้อมกันมันต่อยคน ได้
ได้ เอ้ยได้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  เอ้ยเชี่ยไม่ได้ไม่โดนไอ้เชี่ยแม่งหมุนยาก โอ้ไอ้เหี้ยระเบิดเกิดจากหน้ากูตลอดเลยไอ้เหี้ยนี่แค้นส่วนตัวและเกมอะ
เก็บแบบรอใต้นี่เรียบร้อยไปแล้วครับห้าสี่สามไอ้อย่ามาแย่ง
ได้แค่เจ็ดร้อยกว่าเอง
วิ่ง
แต่อย่างน้อยก็มากกว่าบอท
แพ้บอด
อย่างน้อยกูก็ได้หนึ่งคะแนน
ไม่บอดเยอะกว่า
อย่างน้อยกูได้หนึ่งคะแนนแต่อันเนี้ยได้น้อยสุด
อ๋อ พิซซ่าเอาอันนี้มา ผัก แง
ไอ้เหี้ยนี่มันพักกูจะเอาชีสไอ้เหี้ยแม่ โอ้ยมึงอย่าด่าตีไอ้ดาวไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้วัดนี่นี่เราไป
ไอ้เชี่ยแม่งมันไปโดนเนื้อ กูเอาชีสไม่ได้เอาเนื้อ ไอ้เหี้ยแม่เอ้ย
สู้ชีวิต สู้สู้ ตอบ
ไอ้เหี้ยชิ้นแรก
เอาไป
อ่าเดี๋ยวผัก
เอาผักมา
แล้วก็เนื้อ
เนื้ออยู่นี่ เอาไม่ถูกเอาโอ้โหฝั่งนู้นหมดเลย
ผัก ไอ้เหี้ย ทำไมคนร้านกูแม่งมีผักเยอะจังวะไอ้เหี้ยแดกผัก
อืมกินแต่ผักกินแต่มังสวิรัติ
เฮ้ยแดกผักกับเนื้อด้วยมัน
โอ้ ผักอีกแล้ว
อันนี้อันนี้ผักของจริง ไอ้เหี้ยผักสองอย่าง
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยชุลมุนเหลือเกิน
ว่าเดี๋ยวผักนี่ไง
อาทิตย์ โอ้เนื้อไหม เนื้อ
โอ้ย
ผัก ผัก
บังคับยากอ่ะ
ผักจริงๆ
ตัน
โอเคน่าจะหมดแล้ว
ตันในบ้านเหี้ยแม่งกระเป๋าตังคอที่หายเลย
เยี่ยม ไม่เป็นไร ก็ชนะอีกแล้วอะครับ
ได้กี่คะแนนวะกู มึงได้สามปะ
แต่
สอง อย่างน้อยกูก็ชนะบท
ไม่แกแพ้บอร์ดทั้งสองตัวเลย
ไม่กูได้สองคะแนน
แกได้สามไม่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 
ไม่หมายถึงเกมนี้เกมนี้
แต้มรวมของแกนี่แบบน้อยมากเลยมามาตาสุดท้ายแล้วเอาเอาบอร์ดออกเลย
เออ
เอาบอร์ดออก ทัวร์นาเมนต์ต่อมาตาสุดท้ายไม่ต้องตัดคลิปแล้ว ตัดดีกว่าวะ
โอ้โหเกมนี้อีกแล้วอ่ะ
โอ้โหโอ้โหอยู่ยังไกลเลย จุ๊บ เอาเนื้อมาเผื่อได้ ไม่ได้ไม่เป็นไร
นี่แหละไอ้เหี้ยนี่เขาเรียกว่าวางแผนเลยเหี้ยแม่งมีการเอาเอาไปเสิร์ฟก่อนด้วย
อ่ะเอานี้ไหมไม่ใช่โหฝั่งนู้นเลย
นี่ดูแล้วผักเอ้ยใช่จริงๆด้วย
งั้น
ใครไม่จะเก่งไปกว่าผมอะครับ
เอาเนื้อมาเผื่อก่อน
โอ้ยเหี้ย
ไม่ใช่โอ้โหฝั่งนู้นอีกแล้ว
โอ้โหมึงมึงทำอยู่อะ
มันสั่งแต่ฝั่งนู้นน่ะ ผิดผิด
ไอ้โทษโทษ
เอาเนื้อ
ความผิดพลาดทางเทคนิค
โอ้โหมันสั่งผักกันเยอะจังวะ มันไม่ใช่พิซซ่าแล้วมั้งนี่
เฮ้ยแต่มึงก็ดำดำกูอะ
เออเออได้เนื้อสักที เออ
โอ้ยเชี่ยไปวาง
เร็ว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 
เอ้ยเชี่ยแพ้แน่เลย เฮ้ย
เอาเนื้อมาเอาเอาเดินผิดทาง เอามันนี่ ผัก ชีสไหมชีสไหมเอาชีสไหมโอเคเอาจริงด้วย ผักเร็ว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 อีกหกวิป้าขวางทาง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 
ยังไงกูก็แพ้แล้วไอ้เหี้ย เหยียบหน่อยดิเชี่ยไม่ถนัด
เกมต่อไปเกมแล้ววะ โอ้ ยิงเรือห้ามยิงสีตัวเอง อ้าวยิงสีตัวเอง ปัก headshot
ไอ้เหี้ยแม่ง
headshot
ไอชิบหายเลย
ปัง โอ้ยเฮ้ยสีตัวเองอย่า
ยิงแม่งสีดำแม่งเลยเขียน
โอ้ เจริญปัง
โอ้แม่งมันไม่ถึงหน
ปัง
โอ้ ไอ้เหี้ย ว้าย
เอาไม่โดนเกือบโดน
อ้า
ปัง ปังเอาไม่โดน
ขออภัยในคำหยาบแต่คลิป
ขี้เกียจเซ็นเซอร์เลย
ก็ปล่อยให้มันหลุดไปสักสามสี่คำไม่เป็นไรวะ
โอ้ YouTube บอกฉันจ้องจะเล่นคุณอยู่ คลิปนี้ถูกกำถูกจำกัดช่วงอายุ วอยวอยวอย
แพ้แน่เลยเก้าศูนย์แน่เลย
อันนี้เกมอะไรวะ
ไอ้เหี้ย เก้าศูนย์ที่สกอร์ไปกลับของแมนยูกับเอ่อลิเวอร์พูลเลยนะ
อย่ามาแย่งไม้ไม่ให้
อะไรอ่ะคือให้ทำอะไรอ่ะ
อย่าอ้า
เล่นไม่ เป็น
เอาไม้มานี่
อะไรอ่ะเล่นไม่เป็น
อย่าเก็บแต้มไปเรื่อยๆโดยที่ต้องมีไม้อยู่ในมือ
บอกหน่อย อ๋อ
เห็นไม้ในมือแล้วก็
อ๋อเห็นเห็น
แยกไม้ให้ได้แค่นั้น แวว
มาดิ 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 มาดิไปไหนเฮีย ฟัก อยากแดกฟักไอ้เฮีย
แงน
หิวข้าว
วี
คำดึกนะ
ฮะ
ห่วย
ปาปาแค่เกมไปนั่นต่อมาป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 า
เจ็บละ
เย่ไปแล้วหมดแล้วหมดคลิปแล้ว